เปิดไฟเปิดไฟ
บล็อกเลยบล็อกเลย
ระวังระวัง
หนีหนีหนี ระวังรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงมา
ลงมาลงมา เอาลงมา ใครพูดไทยได้ไหม อ้าวแล้วคันเนี่ย อยู่ตลาดนะ เดี๋ยวไปรวมตรงนู้นพอได้แล้วพอได้แล้วมาตรงนี้พอได้1411อายุอะไรเนี่ย21
เอาพามา
ไม่
เขาลงทีละคนมา
เอาลงมา
นั่งอย่างเงี้ย ยืนตรงๆ นั่งไหนนั่งนี้ นั่ง มานี่มา นั่งนี้มาตรงนี้มา
ไม่ลงมาไม่ลงมาลงมา
นั่งนั่ง ใกล้กันนี่ ตรงนู้นนั่งมาดิ
ได้เด็กด้วยนะ